สองแล้วแบบเพื่อนยังไม่ได้ใช้เอาดิ้นฮุกไปให้เพื่อนอะไรอย่างนี้เออ ผมก็ไม่รู้มันดีเปล่าคิดแค่นี้
แมวเด็กไปไหน
<laughs> คิดมาแค่นี้ จะได้แบบว่า
มันป่วยแล้ว
อันนี้จะได้แบบว่า คุณทอมจะได้ไม่โดน <laughs> เอา perk ปั่นไฟมาปุ๊บพอกูต้องจุกไปขอ trade perk กับเพื่อน
อืม อืม
เปลี่ยนเป็นจุกแทน
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
ชักกี้
ค่ะ โอ้ ดานี่นานี
มัน่เจอผมมันเจอผมพาเล่นมันใหญ่
เดี๋ยวผม อยู่ข้างบนใช่ปะ
ใช่ครับ
ครับอยู่บ้านเล็กครับ
โอเคครับ ปั่นเนินกลางแมปครับ
สตีฟปั่นอยู่บ้านเราไป ข้างหลัง
คนละเครื่องเลย ทางเงี้ย
ใช่
มีชะงน
ซับรับเปลี่ยน
อุ้ยโดน
รับทราบรับเจ็บ
เสาขาวล่วงหน้า ทิ้งเหรอครับอ๋อไม่ทิ้ง
อุ้ยดอกนี้โดนเลย
เออ อันนี้เอาสายจุกมาอยู่ใช่ไหม
อืม แล้วกูจะฉายไปฉายยังไงเนี่ย
หรือว่าเอา ขาวหรืออ้อมกอดเอางี้
เลือกเสานะ
ขาวแน่
แขวน
เอาเครื่องแอนอะ
ใช่
แต่เคยได้แต่
เครื่องเรา
เพื่อนแท้ด้วย
แปดเครื่องเรา
ใช่เหรอเพื่อนแท้ด้วยเหรอ
เพื่อนแท้น่ะ ไอ้ลุงเอสโดนอะ
มันโดนเสาขาวนะ
ไอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยตกใจ
แต่มันโดนเสาขาว ไม่น่าใช่เพื่อนแท้นะคุณเก๋
มันเปลี่ยนเป้าหมายอะคุณทอม
อ๋อ อ๋อผมไม่ได้ดูว่าผมเป็นเป้าหมายเมื่อกี้นี้ลืม
แย่แล้ว
เออผมเห็น
ดู
อุ้ยตกใจอุ้ยมายังจัดเลยตอนไปว่ะ
เสาขาวเพื่อนแท้ชะงน
พอปุ่มฮิวแม่งจะขึ้นมา เฮ้ย
อุ้ยบอกให้ไม่ทัน
ไอ้เวนไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมมีดิ้นฮุกอยู่
สวย
อ้าวสามคุณทอม
มาดิอีโน
แอนปั่นแอนปั่นเครื่องไหนแอน
มาเล่นกับพี่แล้วเข้า
ค่ะเครื่องข้างบ้านบ้านเล็ก
โอเคกำลังไปปั่นให้
นี่เมื่อกี้แม่งมาเงียบจัดเลยตกใจที่หาย
โอ้ย โอ้ย
ว่า
แล้วก็โอ้ย
สวย
อันนั้นอีกเครื่องหนึ่งแอนปั่นตรงไหนอะ ไม้ยาวเหรอ
ไม่ไม่แม้แถวบ้านใหญ่บ้านใหญ่อ่ะ
อ๋อฝั่งโน้นเลยขวาบนแน่เลยตรงนู้น
ใช่ใช่ ฉีกมา ฉีกมาไกลอยู่ แถวท่าเรือ
อือฮึ
แต่ว่าบนท่าเรือก็มี
เอ้าไอ้เหี้ยกูตัวไม่เอาอะไรเหี้ยเลยวะ
มันมี
เครื่องนี้ต้อง
ติดกัน
ไว้ก่อน นี่ไง เห็นผมเดี๋ยวผมลากไปบ้านเล็กฮะเพราะว่าแอนปั่นอยู่ตรงนู้น
แล้วเราเจ็บอยู่มันก็น่าจะมาอยู่
ไม่ไม่ไม่ มันเห็นออร่าเคไม่รู้มาเปล่า
เดี๋ยวเราไป
ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นใช่ไหม
ยังไม่เห็นเฮ้ยมันวิ่งแถวผมมันเฝ้าผมโบไม่ต้องมาไม่
เรา ช่วย
โอเค
ต้องมาวิ่งกลับเลยวิ่งกลับไปเลยมันเฝ้ามันเฝ้า
ปั่นก่อนปั่นก่อนเดี๋ยวเคไปเทสเองเดี๋ยวเคไปเทส
หลุดป่ะ
มีสิทธิ์หลุด
โอเคติดหลุดก็ไป
80 เปอร์ละ80 เปอร์ละ100ละไอ้อลันไอ้ลุงเอสไม่ต้องมาทำเหี้ยอะไร
หลุดแน่ หลุดแน่ หลุดแน่
อีกเครื่องอยู่ตรงกลางแมปแอน
หลุดแล้ว ปั่นไปเลย
ได้
เฮ้ยไม้ยาวดีกว่าแอนมา รีบปั่นก่อนเดี๋ยวคนทำไม่ไหว
หลุดป่ะ
หลุดแล้ว 100% แล้วแต่รอไม่รีบดิ้น
พอ เอ๊ะ
ลุงเอสไม่ต้องมาเสือกไปไหนก็ไป
รีบปั่นรีบปั่น รีบปั่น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  คุณทอมเฟสสุดท้าย
เฮ้ยห้าเครื่องเหรอทอง กูเอาเรื่องอ่ะอยู่บนเสากระจุกได้
เอาบล็อกดิบล็อกกูสิ เออ จะวิ่งฉีกทำเหี้ยอะไร
เอาคนบล็อกอีกคนไหมคุณทอม
ได้ก็ดี แต่ผมกำลังไปบ้านฟ้ากำลังไปบ้านฟ้า
ผมไป มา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 เดี๋ยวผมบล็อกให้
นี่ไงนี่ไงเกียร์อยู่เกียร์อยู่
ปวดรอยเท้าปวดรอยเท้าปวดรอยเท้า โอเคเจอผมเจอผม ไม่เอาผมหาคุณทอม
เฮ้ยซ้ำตายว่ะ
ก็ให้มันมา
คุณทอมอยู่ตรง
บ้านฟ้า
โอเค ผมปวดอะไรผมปวดอะไรเลือดผมปวดอะไรเลือดคุณทอมมืดๆไว้นั่นแหละ
หมดเปิด
วิ่งข้างล่างผมวิ่งข้างล่างผม
เฮ้ย เอ้ย ขอโทษค่ะขอระเบิด
คุณทอมโดนซ้ำสองรอบอะ
มันเอาสุด
สอง game นะ
เป็นสายไหนก็โดนช่วงนี้ขวัญใจ killer
แย่ละ
จะรอด
เหี้ยลมไม้ เอสสวยๆนะ
เพื่อนเพื่อนอยู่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 สวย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 
ขอสวยๆเอส ขอสวยๆเออขอสวยๆ
ทำ
เออต้องงั้นเอส
สวยครับ
สว
สุดยอด
ย แตะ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 
คุณทอมรอไฟฉายคุณทอม
<laughs>
<laughs> เอามาตามเอ้ยอุ้มผมอุ้มผมเอาสวยอย่างเงี้ยเปิดประตูเลย
อ้าวโดนกูแล้ว <laughs> ไอ้ตัด ห้าเครื่อง
เราไปเปิดหลังบ้านใหญ่
แขวนตรงบ้านเล็กครับ ขอนไม้บ้านเล็กตรงไม้ยาว
เฮ้ยชิบหายแล้วมันเห็นมันเห็นมันเห็นเรามันเห็นเรา
ไม่เห็นไม่เห็น
เราเป็นขาไก่มานะเพื่อนแท้อะ
เดินไปกลางแมปแล้วตอนนี้ อยู่ใกล้ๆผมอยู่ใกล้ๆผมเฝ้าผมเฝ้าผม ฮิวกันก่อนเดี๋ยวผมโดดโดดฮุกไปหา
ได้ครับ เปิดเลยก็ได้นะ
คิวกับลุงเอสก่อนก็ได้เรามาเปิดประตูหลังบ้านใหญ่
เปิดไปเลยก็ได้โบไม่ต้องเอาก้าวหรอก
ได้
เห็นตัวมันแล้ว
ประตูคนฮิวใกล้สุดครับ สำหรับผมตอนนี้
มันมา มันมาแล้วมันมามันอยู่นู่นมันอยู่นู่นเอสไปดิ
ช่วยได้ไหมน่ะ
ไม่ไม่มีใครช่วยไม่เป็นไรเดี๋ยวเควิ่งไปหา
แม่งเอ้ย
เอา
สวยอย่างเงี้ย
เอา
แอนรอหน้าประตู เคกำลังวิ่งไป แอนไปยืนจุ่มหน้าประตูเลยเดี๋ยวมันมาแอน
เออ
ไปไปไปออกกันออกกันเย่
ไปได้สอง
โดนดิ้นฮุกเข้าไป
โดนทิ่มหลังเข้าไป
จริง
เออ ว่ามันเล่นทอมสุดเหมือนกันนะ
ใช่มันไล่ซ้ำเลย
ลงมาซ้ำเลย
คนไทยด้วย คนไทยด้วย โมริโมโลโมโกโต
หืม อย่าง น่าจะยาวอ่ะกิฟที่บอกเลย
เอาเกมมา
ลงปืน
มึงไม่โดดมึงก็หลบไปไอ้เหี้ยอ้าวไอ้เหี้ยมันอยู่นี่ มันอยู่นี่ ไอ้เหี้ย
ตัวอะไรนะ
เดสลิงเกอร์
เจอเลยเจอลุงพลบ่อยเลย
กูวิ่งปิดมุม <laughs> อีโก้อีกแล้ว เออ จะซื้อแต่แรกก็จบละ
เจอคนมีอีโก้อีกแล้วเหรอ เฮ้ย ติดปอด
ติดปอดอะไร
ปอดกำบัง
ต้องแสงดาราครับ
โอเค
ติดปอด
กูเกือบหลุดอะ แต่ก็ไม่กล้ามาบล็อกหรอก ต้องแต่งดารา <laughs> ล่วงเงินดอกเดียว
ติดปอดติดปอด มีใครอยู่ใกล้ๆไหมเอ่ย
เดินหาแถวๆผม มึงสงสัยอะไรเยอะแยะไอ้เหี้ย
เพื่อนมาดึง
นั่นอะไปแล้วต้องแสงอะมันจะ
ไอ้เฮียนี่หิวแต้มไอ้สัตว์เอ
เอาต้องแสง้แหละเลอะ
ย อ้าวยิงไม่โดน กูพัดเลยก็นั่นแหละอ้าวไม่โดนด้วย
มาเข้าบ้านฟ้าครับ
เอาผมฉีกออก
เครื่องเสร็จแล้วเข้าได้
อยู่ผมบ้านฟ้า อ่ะฮะ
ตัวทอมเดินมาแม่งมองไม่เห็นเลย
มืดเนี่ยกลมกลืน
แต่เราก็ตกใจ อะไรวะ ดีนะยังเห็นไอ้อันอะไรที่ห้อยกระเป๋ามาน่ะ
นั่นแหละคือสิ่งเดียวที่จะให้มองเห็น
แล้วลุงจะทำอะไรผมได้อะ
killer แม่งไอ้พี่เลยนะประเด็นน่ะ ต่อให้ไม่ติดก็เห็นงงมาก
จะไปตามเครื่องคุณเคกัน
เจ๊ปันยัง
คุณเคปั่นอยู่ขวากลาง
ฝั่งก็ได้
อ๋อ
ใช้ชีวิตไป
ขอบคุณครับคุณทอม คุณทอมก็
เอ้ยคนละเครื่อง
โหดเกิน เหมือนคุณทอมแบบเห็นผมตลอดเวลา
ผมเป็นตาทิพย์ อ้าวไอ้เหี้ยมันอยู่นี่แต่เลย
เอา
ตาทิพย์
<laughs> แม่งเลย
<laughs>
เฮ้ย
ต้องแสงดารา
มันเดินไปเครื่องไอจีนเหรอน่าจะเครื่องไอจีนนะ ใช่เครื่องจีนจีนปล่อยมือ โอ๊ยกดผิด
เอาทอมอย่าโยนอย่าเพิ่งโยนเรามา
ไม่โยนให้กดผิดเอง นี่โบ๊ะบ้านเดี๋ยวกันนะคุณเคคิวอยู่ใกล้
ไม่เป็นไรเคเขาอะใช้ self-care
<laughs> ใช้ self-care ให้เกิดประโยชน์
เมื่อเหลืออยู่สองเครื่อง ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่แค่อยู่คนละฝั่ง
โอเคไปซ้ำเครื่องนั่นเหรอ
เปล่าครับเครื่องที่ผมปั่นตอนแรก
เฮ้ย เอ้ยมาเล่นอยู่ตรงนี้
คุณทอมซ้ำเครื่องไอ้นั่นก็ได้
ได้ผมกำลังมาซ้ำเครื่องนั่นอ่ะ
มันไม่ได้พังเครื่องอ่ะ
เอา โดนแล้วโดน ปอด
โดนเหมือนกันเลย
เดี๋ยวเราซ้ำเครื่องตัวเองดีกว่า
เอาไปเครื่องคุณทอมนะ นี่แน่ไปนู่นใช่ไหมเดินกลับมาสิ เฮ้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 
มันจะตามรอยเท้าโบ้ไปนะ
เดี๋ยวผมดึงเพื่อนให้ผมฮิวเพื่อนเอง
ผมซ้ำเครื่องเลย
มาแหละมาละมาละ ไอหมอนี่มันมาละ
โบโจ๊กไปเลย
มาละมาละมาแล้ว
กลับมาซ้ำเพื่อน ไอ้ไฟมึงวิ่งไปหา killer ทำมะเขือพวงอะไรล่ะไอ้เวน
จิ้มหลังเปล่า
มันทิ้งแล้วนะมันทิ้งมันทิ้งทิ้งไปอยู่
ไม่ได้ใช้แล้วแทงหลังอะ killer ไล่แล้วอะ
นี่กูไม่ให้ใช้ด้วย
ประตูรถเมล์กับบ้านเล็ก ล่างหมดเลย ประตูใกล้กัน
โดน
เฮ้ยเราจะมาเปิดรถเมล์อยู่
เรียบร้อย
เคเปิดตรงไหนอะ
Holy shit
รถเมล์จ้า
ต้องแสงดารา
เฮ้ย กู ผมไปให้มันตีแล้วผมไปแบบนั่งนั่งฮิวได้ป่าวะคุณทอม
ได้
เซลเค
<laughs> แล้วผมขอลองเลยผมยังไม่โดนสักเฟสไง เออนั่นแหละมันต้องอย่างนั้นไอ้น้องเดี๋ยวกูนั่งฮิวเนี่ยหลังเนินเลย <laughs> มาเร็วมาเร็ว มาเร็วเห็นกูวิ่งมาแล้วเนี่ยเห็นกูวิ่งมาแล้วเนี่ยมาเดินเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวมา อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
แต่มันจะตายแน่นั่นอ่ะ
ใช่
โบไป trade ให้มันไปโบไป trade ให้มันหน่อยไปสงสารมัน
ได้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  เอามา
ดึงเลยพอตีปุ๊บดึงเลย สวยโบสวย
Start self-care ผม start self-care แล้วตอนนี้ผม start self-care แล้ว
มีลูกเองอยู่
ว้าว
เอาเลยเอาเลยลุยเลยลุยเลยลุยเลย
เอาหน่อยเว้ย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 
จัดเลยต้นแสงดาราเยอะ
เอาหน่อยเว้ย 50%เว้ย50% 50% มันเดินไปแล้วได้ป่าวะน่าจะได้มั้งคุณทอม
ไม่รู้
น่าจะได้มั้งน่าจะได้มั้ง
ผมไม่รู้ ผมไม่รู้
ประตูนี้ได้แค่2 ขีดเองนะ
ได้ไหมได้อยู่ไหมคุณเค
เล็งปืนเล็งปืนผมไม่รู้แต่ผมฮิวใกล้เสร็จแล้วผมฮิวเสร็จแล้วผมฮิวเสร็จแล้วไม่เสร็จไอ้เหี้ย quest ส้นตีนกูไปแล้วไป ไปพอเลิกไอ้เหี้ย quest ปัญญาอ่อน
เป็นปัญญาอ่อน เป็นปัญญาอ่อน วะ
เฮ้ย แย่แล้ว เฮ้ยเคเปิดต่อ
อย่าดึงอย่าดึงปล่อยไว้ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละปล่อยไว้อย่างนั้นแหละให้เคเปิดประตู
โอเค
นั่นแหละสวย
อุ้ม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 
ต้องใส่ดารานะระวังนะ
อุ้ม
เคมีไฟฉายแอนเคมีไฟฉาย
อุ้ม ได้ได้มัน ได้ได้ได้กูก็คานกดดันเอาดิ
เออคานไปคานไปกดดันมัน
เออเออ แล้วก็อุ้ม
แล้วก็โดนต้องใส่ดารา
ไอ้เหี้ยเอ้ยวิ่งติด
อ้าว แย่เลยอย่างนี้แย่เลยนะ
เฮ้ยได้ self-care ใหม่อีกรอบหนึ่ง ผมจะลอง self-care ไปอีกรอบหนึ่งคุณทอม คุณทอม
เดี๋ยวก่อนผมปล่อยยูก่อน แม่งโดนปล่อยกำบังคู่เลย
เออเอ้ยแต่ถ้าเกิดเสร็จคือผมแบบผมปลดล็อกแล้วนะวันเนี้ย <laughs> ผมปลดล็อกเลยนะ
ประตูเสร็จไหมตรงนั้นอะ
ประตูเสร็จแล้วครับเปิดเสร็จแล้ว
ไม่งั้นเคก็ต้องคานไปหาเพื่อนหน่อยอะ
กำลังคานไปกำลังคานไปรีครบเสร็จละ
ผมวิ่งรอแล้ว
ออกมาจะอุ้มเอาต้องแสง
เออ อื
มันจะอุ้มเอาต้องแสงครับมันจะอุ้มเอาต้องแสง
ม
ไม่เป็นไร
ห้องวีผมน่าจะโดน เอ้าเอาไปแขวนเสานั้นโง่ว่ะ
เฮ้ยอยู่ในตู้มันหลบต้องแสงได้ป่ะคุณเค
เออก็ดีดีคุณทอม
ไม่ปล่อยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยเฮ้ยจริงจริงเหรอเฮ้ยโอ้โห โอ้โหมึงไม่โยนเกมวะ killer ขอกูฮิวหน่อยเถอะ
โอเคใจเย็นคุณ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 เคใจเย็นใจเย็นใจเย็น ผมอยู่ใกล้กว่าที่คุณเคคิดบอกเลย
ตอนเย็นเอาค่ะ ไม่เอาหัวใหญ่
แต่ต้องรอมันโนวันหมดก่อนผมต้องรอปล่อยกำบังมันหมดผมต้องรอปล่อยกำบังมันหมดอ่ะ
มันอยู่บนเนิน ได้ได้ได้
เดี๋ยวนะเล่นอะไรก่อนเล่นอะไรกันก่อน
มึงไม่รู้หรอกว่ากูอยู่ใกล้กว่าที่มึงคิดไอ้ killer
ได้อยู่นะคุณทอมจังหวะอย่างเงี้ย
โฮปไอโฮปมัน ยังใช้ได้สัก game ไหมนะโฮปอะ
ดึงได้เลยคุณทอม เล็งมั่วซั่วไอ้ปลาย
อะไรทำไร
เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวย
เขียนไปคุณวิ่งไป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  เฮ้ยเย้
โอ้โหหมด อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวสวย สวยเลย
เอาดิเอาดิ
ออกได้เฉยเลย ไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิเอาดิ900 sub ไปไว้ครับขอบคุณครับคุณเจเจเกมเมอร์ Channel ครับขอบคุณครับ
โหคุณทำระยะ 15 เมตรทำไมมันยากจังวะ ระยะ 15 เมตรระยะ10
พอแล้วยัง
เมตรด้วยซ้ำเนี่ย โอ้โห มันโคตรยากเลยนะเว้ย quest เนี่ย
ไอ้เหี้ยคนโหลอะจดเนี่ย
Free healthcare เอ้า healthcare
ก็ได้
free healthcare คุณทอมดูชื่อมันดิ
มันตั้งให้ชื่อไว้หรือเปล่าไทยอ้าวไทยด็อกนี้
ไอด็อก
so
ไอควาย
the fuck
การฟิว
easy เลยนี่ easy ไอควายไทด็อกเหรอไอสัตว์
easy
ฮะ1,890โคตรถูกอ่ะ เออ ส่วนวิว on Twitch อะไรอ่ะ
สุดวิว on Twitch
ว่าคุณทอมหมอเพราะคุณทอมมีทวิตอ่ะ
แล้วไง
กูทำ YouTube เว้ยควาย
เออ
กูทำ YouTube กูได้ทำทวิต
หัวร้อนหัวร้อน
เย้กิฟมาเร็ว
เย
ค่าไฟล้งแล้วก็มีคนช่วยหารงี้กิฟก็เงินเหลือดิ
So stupid
ใช่ไหม ใช่
ไอ้เหี้ยตอนแรกกูว่ากูจะจีจีดีๆได้สัตว์ฮะไทยด็อกเหรอไทยด็อกเหรอไอ้เหี้ยกระจอก
เออ ไอ้ด็อกกู easy เลยนี่
easy เลยไอ้ควายศูนย์วิว on Twitch
<laughs>
ศูนย์วิว on Twitch แล้วไงกู am stream on YouTube so stupid ไอ้ควาย
เออ
ได้ด้วยนะกูไปแสดงนี่แหละ พอไม่มีใครเข้ากูเดี๋ยวเข้า